ครับ สำหรับห้องเรียนใดนะครับ ที่นักเรียนไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ก็ขอให้คุณครูที่ปรึกษานะครับ เป็นผู้เพิ่ม นะครับข้อมูลของนักเรียนลงไปในระบบนะครับ เมื่อเพิ่มข้อมูลของนักเรียนลงไปในระบบแล้ว ก็ให้นักเรียนสมัครการใช้ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลของนักเรียนเข้าไปลงในระบบนะครับ เมนูแรกที่จะเข้าไปก็คือผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานนะครับ อ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะไปกดปุ่มสร้างนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็กรอก นะครับประวัติของนักเรียนในที่ปรึกษาของแต่ละคนนะครับ ก็มีคำนำหน้า ชื่อจริง นามสกุล หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ส่วนเมนูนี้การเลือกบทบาทนะครับ นักเรียนก็ให้เลือกเป็น บทบาทเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็ นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ เลือกพศก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเดือน แล้วก็เลือกวันนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับอ พอกดปุ่มบันทึกเสร็จก็จะมี ให้กดปุ่มโอเคนะครับ นี้เป็นการลงทะเบียนนักเรียน เสร็จ 1 คนนะครับ เป็นการลงข้อมูลของนักเรียนเข้าไปในระบบนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ต้องสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงนักเรียนจะมีสิทธิ์ใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ คุณครูที่ปรึกษานะครับ ไปเมนูห้องเรียนนะครับ เมนูห้องเรียนก็จะปรากฏขึ้น อย่างเช่นสมมุตินะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะห้อง2นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับห้อง2มัธยมศึกษาปีที่6ห้อง2นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นการเพิ่ม นักเรียนลงไปในห้องนะครับ โดยการไปคลิกที่เมนูนะครับ นักเรียนในห้องนะครับ ก็คือเมนูรูป ตัวที่2นะครับ รูปนักเรียนสวมหมวกอยู่นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บครับ ก็จะมี นักเรียนให้เลือกนะครับ นี่ อย่างเช่นสมมุตินะครับ วิมลตาชัยดินเนี่ยเป็นนักเรียนม.6/2 ก็กดเลือกนะครับ วิมลตาชัยดินก็จะปรากฏเข้ามาทางเมนูด้านขวานะครับ ก็ เมธิตากดเลือกเข้าไปนะครับ ก็เลือกให้ครบ ทุกคนนะครับ ที่เป็นนักเรียนของห้องเรียนเรานะครับ ก็ไล่ดูนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับการเพิ่ม ข้อมูลนักเรียนลงไปในห้องเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ สมมติว่าเราเพิ่มนักเรียนผิดคนลงไปในชั้นนะครับ ก็เข้าเมนูเหมือนเดิมนะครับ เมนูนักเรียนในห้องเรียนนะครับ อย่างเช่นนะครับ เด็กหญิงวิมลตาชัยรินเนี่ยไม่ใช่เป็นนักเรียนชั้นม.6/2 นะครับ ก็ให้คุณครูนะครับมากดปุ่มยกเลิกนะครับ ยกเลิกจัดห้องเรียนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็มากดปุ่มบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดปุ่มโอเค นะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนการเพิ่มจำนวน นักเรียนของครูที่ปรึกษาในแต่ละห้องนะครับครับ ขอขอบคุณครับ